ฮัลโหล นักเรียนมาดูวันนี้เราจะมาพูดถึงความเข้มข้นของสารละลายกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนว่าความเข้มข้นของสารละลายมันหาอย่างไรได้บ้าง แล้วมันคืออะไรนะคะ นักเรียนหลายคนยังจำได้ บางคนอาจจะลืมไปแล้ว นะ ก่อนที่เราจะจบในหน่วยนี้นะคะ นักเรียนมาดูเลยความเข้มข้นของ สารละลายของสารละลายนะคะ ก็คือความเข้มข้นของตัวละลายที่อยู่ในสารละลายนั่นเองนะคะ อาจจะมีหน่วยเป็นกรัม มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เซนใช่ไหมคะ นั่นคือร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยปริมาตร และร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนั่นเอง โอเค เรามาเข้ากันเลยเนาะ เข้าเรื่องกันเลย มา อันแรกนะคะมาดู อันแรกเลยเป็นยังไงนะ คืออะไร ร้อยละโดยมวลนะคะ นักเรียนมาดูร้อยละโดยมวลคืออะไรนะคะ ร้อยละโดยมวลก็คือความเข้มข้นที่บอกถึงปริมาณตัวละลายเป็นกรัมนั่นเองนะคะครูหลบให้ หลบทางไหนดี หลบทางนี้แล้วกันมองเห็นได้ชัดเจนเนาะเห็นนะคะ มาดูความเข้มข้นเป็นกรัมที่ละลายในสารละลาย100 กรัมนั่นเองนะคะ มีหน่วยเป็นกรัมทั้งตัวละลายและสารละลายนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมีหน่วยเป็นกรัมแบบนี้ก็คือพวกอะไรคะ สถานะที่เป็นของแข็งนั่นเองนะโอเคนะคะ โดยส่วนใหญ่เนาะเราจะใช้กับสารที่มีสถานะเป็นของแข็งนะ คะสารละลายสารละลาย ต่อไป อะไรนะคะ ปริมาตรก็พูดถึงอะไรคะ ความกันเนาะถ้าพูดถึงปริมาตรเราจะนึกถึง สารละลายที่เป็น ลักษณะของของเหลว ใช่ไหมคะ พูดถึงปริมาตรอย่างเช่น น้ำบรรจุอยู่ในขวดปริมาตร 500 มิลลิลิตรนะคะ แบบเนี้ยเราจะนึกถึงของเหลวนะ แต่มันก็จะเป็นได้ทั้งของแข็งของเหลวนะคะ แต่สารละลายเลยเนี่ยก็คือลักษณะของสารละลายก็คือเป็นลักษณะของเหลวนะคะ ของเหลวแล้วก็ตัวละลายเองก็จะมีลักษณะ เป็นปริมาตรนั่นเองนะ เวลาเราเอามาคิดคำนวณนะคะ สารละลายที่บอกว่าตัวละลายอะค่ะ ที่ละลายอยู่ในตัวทำละลาย มีลักษณะเป็นของเหลว แล้วเขาก็จะวัดออกมาเป็นหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เป็นลักษณะหน่วยปริมาตรเนาะ หรือเป็นของแข็งวัดปริมาตรได้ไหม วัดได้ไหมคะ วัดได้เช่นเดียวกัน แล้วก็สามารถวัดค่าปริมาตรได้นะคะ วัดจากอะไรล่ะวัดจากอะไรก็คือ จำการทดลองได้ไหมคะที่เป็นลักษณะของการดูจากถ้วยยูเรกาเป็นการแทนตำแหน่งปริมาตรใช่ไหมคะจะดูจากตรงนั้นก็ได้เนาะ เราสามารถวัดได้หมดเลยนะคะไม่ว่าของแข็งหรือของเหลวก็ตามนะคะ นักเรียนมาดูต่อนะคะ อันสุดท้ายก็คือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนั่นเองอันนี้สามารถที่จะเทียบสารได้ทุกสถานะเลยนะคะในตัวทำละลายที่เป็นได้ทุกสถานะสามารถ ใช้วิธีการนะคะร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรเนาะอันนี้คือพูดถึงความนิยมนะคะหรือโจทย์ที่เขาให้มาสิ่งที่บอกว่าเป็นมวลโดยมวลโดยปริมาตรหรือโดยมวลต่อปริมาตรสิ่งที่เราจะต้องมาคำนึงถึงตามโจทย์ที่เขาให้ก็คืออะไรคะหน่วยที่เราจะตอบกลับไปเป็นหน่วยกรัมหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรหรือหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะนั่นคือ ร้อยละเพื่อให้เราเข้าใจนะคะเมื่อเราเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นสารละลายแบบไหนนะ ที่เข้มข้น ในคลิปมาให้ทบทวนตามไปด้วยนะนักเรียนเปิดหนังสือคู่ไปด้วยก็ได้นะคะหรือฟังคลิปของครูจนจบแล้วนักเรียนก็กลับ ไปเข้าใจให้มากขึ้นเนาะแล้วถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยดูคลิปแล้วจบแล้วก็ยังไม่เข้าใจ แล้วก็ไปเปิดดูแล้วเปิดหนังสือดูแล้วแล้วมันไม่เข้าใจทำไงคะ inbox เข้ามานะคะจะ inbox ใน กลุ่มแล้วแต่นักเรียนสะดวกเลยนะคะ หรือถ้าตอนนั้นไม่มีเน็ตทำไงคะ มาดูนะคะอันต่อไป นั่นก็คือครูมีคลิปนะคะมีคลิปมาให้นักเรียนลองดูนะเดี๋ยวครูจะสรุปถ่ายคลิปให้ฟังอีกทีนึงดูก่อน จุ๊บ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  เมาส์หาย ไม่รู้นะจะได้ยินชัดไหม จบแล้วนะคะ จบไปแล้ว